สวัสดีครับ พบกับช่อง TOK Channel แล้วนะฮะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม ที่ผมจะมาบอกว่าจะมาบอกอาการ ของ ตัวรัดแหนบฮะที่เราซื้อตัวรัดแหนบมาใส่นะครับผม นี่คือตัวรัดแหนบนะฮะ วันนี้ผมจะมาบอกอาการนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะฮะ ปกติตัวรัดแหนบตรงนี้นะฮะที่ผมใส่ตั้งแต่แรกใช่ไหมฮะ ผมจะใส่อยู่ประมาณตรงนี้นะครับผม มันจะห่างจาก ตัวนี้มาประมาณ 15 เซนฮะ จะอยู่ประมาณนี้ เผอิญผมใส่ <laughs> แล้วนะครับผม อาการมันรู้สึกว่ามันกระด้างฮะ สำหรับตัวผมนะครับผม อาการมันกระด้าง ตัวนี้เป็นรถเดิมๆนะครับผม เป็นแหนบเดิมติดรถนะฮะ ไม่ได้ตกแต่งอะไรครับ แหนบเดิมนะครับผม รู้สึกว่า มัน อาการมันกระด้าง มันเหมือนมัน ค่าเคมันเปลี่ยนไปฮะ แล้วเหมือนเวลาเรารัดแหนบใช่ไหมฮะ รัดให้มันแน่น แล้ว เหมือนแผ่นบรรทุกมันจะไปติดกับไอตัวเนี่ยฮะ แผ่นนั่งเนี่ยนะฮะ เหมือนมันรัดแล้วมันจะแน่นเข้ามาหากันทำให้เหมือนมันแข็ง มันระยะยุบมันน้อยลงนะฮะ ระยะยุบของแหนบน้อยลง แล้วทำให้เวลาเรานั่งเนี่ย คนที่ชอบรถนุ่มๆเนี่ย นั่งนุ่มเนี่ย นุ่มนวลหน่อยใช่ไหมฮะ เกิดอาการมันแข็งตัว มันเหมือนมันตึงไป มันแข็ง แล้วมันไม่ชอบ ผมก็ไม่ชอบ <laughs> เพราะว่ามันแข็งกระด้าง แต่สำหรับคนที่ชอบก็ซื้อมารัดได้นะครับผม ชอบเหมือนหนึบๆแข็งๆอ่ะ ผมว่ามันแข็งไป สำหรับผมนะครับผม แต่สำหรับคนอื่นถ้าใส่แล้วถ้าดีก็ โอเคฮะ แต่สำหรับผมว่ามันแข็งไปนะ มันก็โอเคนะครับสำหรับคนที่จะซื้อมาใส่นะ แต่สำหรับผมว่าอาการก็คือตัวรัดแหนบนะฮะ มันแข็ง เห็นเขาบอกว่าไอ ปกติมันจะอยู่ประมาณนี้ไหมฮะ ถ้ามันตึงมากให้คลายใช่ไหมฮะ ให้คลายน็อตตัวนี้ออกใช่ไหมฮะ คลายไม่ให้มันตึงใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเราคลายนะฮะ คลายน็อตตัวนี้ออกใช่ไหมครับ ถ้ามัน เราจะใส่ไว้ประมาณนี้ฮะ คลายน็อตตัวนี้ออก ผมจะบอกเลยฮะ คลายปุ๊บแล้ว เวลาเรา เอาของใส่รถใช่ไหมฮะ ใส่ท้ายรถ เวลาเราบรรทุก แหนบมันจะ ดันลงมาฮะ แหนบมันจะดันลงมา แล้วทำให้ ไอตัวรัดแหนบตัวนี้มันจะไหลมา ถ้าเราคลาย ปกติมันต้องขันให้มันตึงตึงแน่นๆ มันสำหรับผมว่ามันถ้ามันคลายแล้วมันไม่อยู่อะมันเหมือนมัน ไอ เวลาเราบรรทุกใช่ไหมฮะแหนบมันจะต่ำลงมา แล้วมันทำให้มันหลวม ทำให้ตัวรัดแหนบมันหลวมมันจะไหลลงมา ไม่เหมือนเราขันให้แน่นแน่นที่สุดแล้ว เวลาเรามันเอาของบรรทุกมันก็จะอยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าเราคลาย ให้มันนุ่มมันก็ไม่ได้ฮะ ผมก็เลย จากที่ผมใส่แล้ว อาการมันแข็งนะ ค่าเคของแหนบมันเปลี่ยนไป ผมไม่ชอบรถแข็งอยู่แล้ว ผมก็เลยขยับมาไว้ข้างหน้าก่อน แต่มันไม่มีผลนะ เอาไว้ข้างหน้าก็ไม่มีผลนะ ก็เลยขยับมาไว้ข้างหน้า เดี๋ยวค่อยจะถอดออกครับ ไม่ไหวฮะ นี่แหละครับผม นี่ก็คืออาการ ของรถเดิมๆนะครับผม ที่ ซื้อตัวรัดแหนบมาใส่ ก็นึกว่ามันจะใส่แล้วมันจะรู้สึกว่าดี มันก็โอเคในระดับหนึ่งสำหรับผมมันแข็งไป เพราะว่าค่า K ของแหนบมันเปลี่ยนไปนะฮะ สุดท้ายแล้วนะผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปข้างหน้านะครับผม สวัสดีครับ